การอัปเดต Android 16 สำหรับ Zenfone 12 Ultra และ R O G Phone เก้า กลายเป็นหัวข้อที่น่าจับตามองในวงการสมาร์ทโฟนในเวลานี้ แต่ที่น่าทึ่งคือทั้งสองรุ่นนี้ได้รับการอัปเดต พร้อมกัน ซึ่งไม่ใช่เรื่องปกติในวงการเทคโนโลยีเลยทีเดียว หลังจากที่ ASUS ได้เปิดให้ผู้ใช้งาน Zenfone สิบสอง Ultra ได้ทดลองใช้เวอร์ชันเบต้าของ Android 16 ตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาล่าสุด บริษัทก็ได้ปล่อยเวอร์ชันเต็มอย่างเป็นทางการสำหรับสมาร์ทโฟนทั้งสองรุ่นนี้แล้ว ซึ่งแน่นอนว่าเป็นข่าวดีสำหรับผู้ใช้งานที่รอคอยการปรับปรุงใหม่เหล่านี้อย่าง หางใจจดใจจ่อ ซึ่งการอัปเดตนี้ไม่ใช่แค่สำหรับ Zenfone สิบสอง Ultra เท่านั้นแต่ยังรวมถึงสมาร์ทโฟนเกมมิ่งสุดฮิตอย่าง R O G Phone เก้า ด้วยเช่นกันสำหรับเวอร์ชันใหม่ นี้มีหมายเลข build เป็น สามหกจุดศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ หนึ่งแปดศูน๐ สี่สิบสาม และไฟล์มีขนาดใหญ่กว่า หนึ่ง จี บี ทำให้ใครหลายคนอาจต้องรอคอยสักพักเพราะ ASUS ได้ประกาศว่าจะปล่อยอัปเดตแบบเป็นช่วงๆ Rolling out in batches ซึ่งหมายความว่าผู้ใช้แต่ละคนอาจต้องใช้เวลาระหว่าง สองถึงสาม วันหรือบางทีอาจนานถึงหลายสัปดาห์กว่า จะได้รับการแจ้งเตือนให้อัปเดต แล้วน่ามาดูกันว่ามีอะไรใหม่ใน Android 16 ของ ASUS กันบ้าง การอัปเดตนี้เน้นปรับปรุง และแก้ไขปัญหาต่างๆ เพื่อเสริมประสิทธิภาพ และความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้งานเช่น การปรับปรุงการตั้งค่าการนำทางของระบบ System Navigation ให้ใช้งานง่ายขึ้น เพิ่มฟีเจอร์ให้สามารถกดปุ่มเปิดปิดเครื่องค้างไว้เพื่อเรียกใช้งาน ผู้ช่วยดิจิทัล Digital Assistant ได้อย่างรวดเร็ว เพิ่มตัวเลือก ข้ามการนับถอยหลัง Skip Countdown ในฟีเจอร์การอัดหน้าจอเพื่อให้ผู้ใช้สามารถเริ่มบันทึกหน้าจอได้ทันทีโดยไม่ต้องรอ แก้ไขปัญหาเสียงขณะสนทนาเมื่อเชื่อมต่อกับหูฟังบลูทูธ ซึ่งก่อนหน้านี้บางผู้ใช้ประสบปัญหาเสียงไม่ออกในระหว่างการโทร ส่วน R O G Phone เก้า ก็ไม่แพ้กันนอกจากจะได้รับการอัปเดตทั่วไปแล้ว ยังมีการปรับแต่งและอัปเดตโปรไฟล์ที่เน้นการเล่นเกม โดยเฉพาะเช่น อัปเดตโปรไฟล์สำหรับเกม Game Profiles อัปเดตโปรไฟล์สำหรับ AirTrigger อัปเดตโปรไฟล์ Macro เพื่อความคล่องตัวในการใช้งานเกมแบบสุดๆ แต่ก็มีข้อควรระวังเล็กน้อยจาก ASUS ที่ได้แจ้งไว้ว่าแอปพลิเคชัน จากผู้พัฒนาภายนอก สาม Third Party Apps บางตัวอาจยังไม่รองรับการทำงานบน Android 16 อย่างเต็มที่ในช่วงแรก ๆ นี้ ซึ่งอาจส่งผลต่อการใช้งานบางฟีเจอร์ของแอปเหล่านั้น ดังนั้นถ้าคุณเป็นคนที่ใช้แอปเสริมมาก ต้องรอติดตามอัปเดต หรือเวอร์ชันใหม่ จากผู้พัฒนากันต่อไปเอาล่ะแล้วคุณล่ะคิดว่านี่คือการพัฒนาที่สมบูรณ์แบบแล้วหรือยัง หรือยังมีอะไรที่อยากให้ปรับปรุงเพิ่มเติม มาแชร์กันได้ในคอมเมนต์นะครับ